วันนี้จะมาแนะนำ Peaktech P สี่หนึ่งสี่ห้า Power analyzer เครื่องวิเคราะห์สัญญาณระบบไฟฟ้าค่ะ มีมาตรฐานทางเทคนิคสูงสุด และมีฟังก์ชันที่สำคัญสำหรับการวิเคราะห์ระบบไฟฟ้าแบบ หนึ่ง เฟส และ สาม เฟสค่ะ ค่ะ เราจะมาดูตัวอย่างการเชื่อมต่อนะคะ ในตัวอย่างเราใช้เป็นไฟ หนึ่ง เฟสนะคะ การตั้งค่านะคะให้มาที่ปุ่ม Setup ค่ะ จากนั้นเลือกลูกศรมาที่ Config นะคะ เพื่อเลือกประเภทการเชื่อมต่อค่ะ จากนั้นกดโอเค หน้าจอจะแสดงการเชื่อมต่อ หนึ่ง เฟส และ สาม เฟส ในรูปแบบต่างๆ ค่ะ เราสามารถเลือกรูปแบบได้โดยการกด เพจ หนึ่ง สอง สาม เพื่อดูในการเชื่อมต่อต่างๆ ค่ะ เมื่อเลือกเสร็จแล้วให้กด Enter นะคะ หน้าจอจะแสดง circuit แบบใหญ่เพื่อให้ง่ายต่อการมองเห็นค่ะ เมื่อทำการเชื่อมต่อเสร็จแล้วให้กดโอเคนะคะ จากนั้นกดมาที่ปุ่ม Scope ค่ะ หน้าจอจะแสดงคลื่นทางไฟฟ้า ฟังก์ชันนี้จะคล้ายกับฟังก์ชันของ Oscilloscope ค่ะ เราสามารถเปิดเคอร์เซอร์ได้เพื่อเลื่อนดูตำแหน่งต่างๆนะคะ ค่าจะเปลี่ยนไปตามตำแหน่งที่เลื่อนค่ะ หรือกดปิดที่ปุ่ม เอฟ สาม นะคะ สามารถกด Hold ค่าได้ค่ะ และกด Run ต่อได้นะคะ จากนั้นกดปุ่มเมนูเพื่อเลือกเมนูในการแสดงค่าต่างๆค่ะ ตัวอย่างนี้เราจะลองแสดงค่าของ Harmonic ดูนะคะ จะแสดงในรูปแบบกราฟแท่งนะคะ และจะมีเปอร์เซ็นต์ ที เอช ดี ที่มุมข้างบนจอค่ะ เราสามารถเลือกเป็นแรงดันหรือกระแสได้นะคะ สามารถแสดงค่าในรูปแบบของตารางได้ด้วยค่ะ และยังสามารถโฮค่าณช่วงเวลานั้นๆที่น่าสนใจนะคะ และกดรันค่าต่อ ยังมีเมนูของ Logger นะคะ เพื่อใช้ในการบันทึกค่าในระยะเวลานานค่ะ สามารถบันทึกค่าได้สูงสุดถึง เจ็ด วันนะคะ และเราสามารถ Setting Parameter ได้ค่ะ เราสามารถเลือกค่าที่ต้องการบันทึกไปด้วยได้นะคะ หน้าจอจะแสดงดังนี้ค่ะ เมื่อเลือกเสร็จแล้วให้กดโอเคนะคะ จากนั้นให้กด Start ค่ะ หน้าจอจะแสดงนับถอยหลังเป็นเวลา สิบ วินาทีก่อนเริ่มทำการบันทึกนะคะ จากนั้น เวลาจะเริ่มนับค่ะ นั่นคือเวลาที่เราทำการบันทึก เราสามารถเลื่อนลูกศรลงเพื่อดูค่าต่างๆ ที่เรา setting parameter มา เพื่อทำการบันทึกได้ค่ะ หน้าจอจะแสดง frequency ที่มุมซ้ายล่างค่ะ และวันเวลาที่มุมขวาล่างค่ะ เราสามารถหยุดทำการบันทึกค่าก่อนถึงเวลาที่เราตั้งค่าได้ค่ะ โดยการกดปุ่ม Save จะมี pop up ขึ้นมาว่า Save สำเร็จแล้วค่ะ ให้กดปุ่ม Enter เพื่อ Continue ต่อค่ะ จากนั้นเราสามารถดูไฟล์นี้ได้ที่ปุ่ม Memory ค่ะ จะแสดงความจำภายในของตัวเครื่อง ในการเซฟค่าต่างๆ รูปภาพหน้าจอและการบันทึกค่าของตัวคลื่นค่ะ ค่ะ เราสามารถนะคะ บันทึกรูปภาพหน้าจอได้ค่ะ โดยรูปภาพที่ออกมานะคะ จะเป็นไฟล์นามสกุล .bmp ค่ะ และยังสามารถนำไฟล์นะคะ ออกมาใส่แฟลชไดรฟ์ได้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาสาธิตวิธีการเซฟกันนะคะ เริ่มแรกนะคะ ให้มาหน้าจอที่เราต้องการบันทึกรูปภาพค่ะ จากนั้นกดปุ่ม Save นะคะ หน้าจอจะแสดง Type ของการเซฟค่ะ ว่าเป็น Save Screen หรือ Save Data ค่ะ และยังสามารถตั้งชื่อไฟล์ได้ด้วยนะคะ หากเราต้องการเซฟให้กดที่ปุ่ม เอฟ ห้า หรือ โอเคค่ะ จากนั้นมาที่ Memory นะคะ รูปที่เราเซฟเมื่อกี้จะแสดงอยู่ในความจำภายในนะคะ เราสามารถเสียบแฟลชไดรฟ์ที่ ยู เอส บี port ได้ค่ะ จากนั้น to ยู เอส บี จะแสดงเป็นสีขาวนะคะ และทำการเลือกไฟล์ที่ต้องการส่งไปยัง ยู เอส บี ค่ะ เมื่อเลือกเสร็จแล้วให้เราทำการกด เอฟ สอง ค่ะ จากนั้นรอสักครู่ค่ะ ตัวเครื่องจะส่งไฟล์ไปยัง ยู เอส บี ค่ะ เมื่อ Copy ไฟล์เสร็จแล้วจะมี Pop up ขึ้นมาว่า Copy Complete ค่ะ จากนั้นกดปุ่ม Enter ค่ะ ไฟล์ก็จะอยู่ใน ยู เอส บี แล้วนะคะ ค่ะสำหรับตัวซอฟต์แวร์นะคะ จะใช้สายแลนในการ interface ค่ะ โดยเรามาที่ Device นะคะ และเลือก Auto Scan ค่ะ จะแสดงหมายเลข ไอ พี ของตัวเครื่องค่ะ จากนั้นกด Connect ค่ะ ที่ตัวซอฟต์แวร์นะคะ จะแสดงหน้าจอแบบ Real Time ของตัวเครื่องค่ะ และยังมีความจำภายใน ซึ่งสามารถดาวน์โหลดไฟล์จากตัวเครื่องมาที่ พี ซี ได้เลยค่ะ เลือกไฟล์และกดดาวน์โหลดนะคะ จากนั้นเลือกที่เซฟไว้เลยค่ะ หากสนใจและมีข้อมูลสอบถามเพิ่มเติม สามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท พีคเทคไทย ดอท คอม ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดูคลิปของพวกเราจบแล้วอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ช่อง FES Thailand ของพวกเราเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรานะคะ และอย่าลืมกดไลค์ Facebook Page FES เพื่อติดตามข่าวสารของพวกเราและกดติดตาม และกดแชร์โพสต์หรือคลิปของพวกเราเพื่อรับของรางวัลสุดพิเศษจากเรานะคะ อย่าลืมมากดไลค์กันเยอะๆนะคะ กด Subscribe ด้วยค่ะ กด Subscribe ด้วย Subscribe ได้ยังคะ